ทีมลัคนาราศีกันย์นะคะ เดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับคุณนะคะแม่หมอโซจะมาหยิบไพ่พลังงานให้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทีมกันย์นะคะ เราได้ไพ่เป็นสังฆราชหัวกลับนะคะ สังฆราชหัวกลับเนี่ยไพ่ในเดือนนี้บอกว่าเป็นเดือนแห่งการจัดระเบียบชีวิตของคุณใหม่นะคะ หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า สับสนหรือว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกนะว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ และพยายามที่จะหาตัวช่วยอยู่นะคะไพ่ใบนี้เวลาเราได้สังฆราชหัวกลับเนี่ยบอกว่าให้ฟังเสียงของตัวเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปอ่านหนังสือตรงนั้นไปฟังตรงนี้คนนั้นพูดอย่างนั้นแล้วบางทีเสียงมันเยอะเกินไปมันทำให้คุณเนี่ยออกห่างจากสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางในเดือนนี้นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองกลับมาเป็นตัวของตัวเองครั้งหนึ่งนะคะในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับทีมกันย์ก็จะค่อนข้างมีความท้าทาย เนื่องจากว่า South Node นะคะหรือว่าราหูใต้นะคะมันเป็นจุดตัดของดวงดาวนะคะ ราหูใต้เข้ามาสถิตอยู่ในราศีกันย์พอดีนะคะ ซึ่งมันจะเป็นปีแห่งการที่ให้เราเนี่ยได้ทบทวนตัวเองนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องปล่อยมันไปเพื่อการเติบโตข้างหน้านะคะอาจจะเป็นความคิดบางอย่าง อาจจะเป็นอีโก้ของเรา อาจจะเป็นมุมมองที่เรามองเกี่ยวกับชีวิตบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เสริมคุณค่าหรือมันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของเราต่อไปนะถึงเวลาแห่งการเติบโตอย่างแท้จริงนะคะสำหรับทีมกันย์เก้าเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่ถ้าพูดถึงทางกายภาพนะคะ มีความสมบูรณ์พร้อมนะคะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยนะคะ คือไม่ติดขัดอะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าในเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งหรือคนที่เราทำงานด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้ศิลปะ อาจจะต้องใช้ความ friendly นะคะ เข้าไปหาเขานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคุยกับใครอยู่ในเดือนนี้นะคะไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ที่คุยกันไปแล้วยังไม่ได้มีสถานะอะไรมากนะคะ เป็นไพ่ที่เขาก็รู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ แต่เก้าเหรียญเป็นไพ่ที่ยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ เป็นเดือนที่เราต้องให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเองเยอะๆนะคะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าจะเข้ามาทดสอบคุณทำให้คุณเนี่ยได้ทบทวนว่าจริงๆแล้วฉันมีค่าแค่ไหน ฉันให้คุณค่ากับตัวเองแค่ไหนนะคะ อย่างในเรื่องความสัมพันธ์ถ้ามีคนเข้ามาคุยกับคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เขาทำให้คุณสงสัยว่าจริงๆแล้วฉันสำคัญสำหรับเธอไหมนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนสำหรับคุณนะคะ ว่าจริงๆแล้วคนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ปฏิบัติกับคุณดีเท่าไหร่นักนะคะ ทีมกันย์ได้ไพ่ ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่เดธหัวกลับนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าจุด South Node เนี่ยมันเข้ามาในลัคนาของเรานะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องปล่อยให้มันตายไปจริง ๆนะคะ คุณไม่สามารถที่จะ carry หรือนำพลังงานนี้ หรือนำเรื่องนี้นำคนคนนี้ไปกับชีวิตคุณในอีก step ข้างหน้านะคะ ถ้าคุณอยากที่จะก้าวหน้าหรือไปอีก step หนึ่งนะคะ ลองทบทวนดูว่าในเดือนนี้คุณต้องปลดปล่อยบางอย่างออกไปจากชีวิตของเรานะคะ